ผอ.สพป.ชัยนาท ลั่นฆ้องเปิดสระว่ายน้ำ โรงเรียนวัดโฆสิตาราม วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนวัดโฆสิตาราม อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท นายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เป็นประธานในพิธีเปิดสระว่ายน้ำ โรงเรียนวัดโฆสิตาราม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียนเข้าร่วมพิธี โดยมีพระครูโฆสิพัฒนคุณ เจ้าอาวาสวัดโฆสิตาราม รองเจ้าคณะอำเภอสรรคบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกา นายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์เก้ารูป
ครับเมื่อพร้อมแล้วก็ยกขึ้นประเคนพร้อมกันสาธุ
ในเวลาต่อมา นายเชิดชัย ช้ำเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโฆสิตาราม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และที่มาของการจัดงาน
ดังนี้ ระดับที่หนึ่งสระระดับอนุบาล กว้าง แปด เมตร ยาว แปด เมตร ลึก แปดสิบ เซน
นายนิรุตเข็มเงิน
และการเข้าถึง
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทกล่าวเปิดงานพร้อมเปิดป้ายสระว่ายน้ำ
ในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาอีกทางหนึ่ง นับเป็นความเมตตา ต่อวงการศึกษาสูงตลอดไป
และลั่นฆ้องสามครั้ง
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดงานเปิดป้ายสระว่ายน้ำโรงเรียนวัดโฆสิตาราม ณ บัดนี้
พระครูโฆสิตพัฒนคุณ เจ้าอาวาสวัดโฆสิตาราม เจิมป้ายสระว่ายน้ำ และประพรมน้ำมนต์ ปิดท้ายด้วยการแสดงเปิดสระน้ำ ชุดการแสดง ระบำใต้น้ำประยุกต์ โดยนักเรียนโรงเรียนวัดโฆสิตาราม
คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตามใจที่ฟ้ารัก
โรงเรียนวัดโฆสิตาราม ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูโฆสิตพัฒนาคุณ เจ้าอาวาสวัดโฆสิตาราม รองเจ้าคณะอำเภอสรรคบุรี ประธานกองทุนหลวงพ่อกวยชุตินทโร องค์อุปถัมภ์โรงเรียนวัดโฆสิตาราม มอบเงินสร้างสระว่ายน้ำ ขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร แบ่งเป็นสระว่ายน้ำสำหรับเด็กเล็ก ขนาด แปดคูณแปด เมตร ลึก แปดสิบ เซนติเมตร สระว่ายน้ำสำหรับเด็กโต ขนาด แปดคูณสิบสอง เมตร ลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร พร้อมระบบกรองน้ำสำหรับสระว่ายน้ำตามแบบมาตรฐาน หลังคาโดมคุมสระว่ายน้ำรอบด้าน เป็นจำนวนเงิน หกล้านเก้าแสนบาท พร้อมซื้อชุดว่ายน้ำให้นักเรียนทุกคนสวมใส่ เพื่อใช้ฝึกว่ายน้ำ เป็นจำนวนเงิน หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมทักษะการว่ายน้ำ ป้องกันการจมน้ำของนักเรียน และเพื่อเติมเต็มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ
สุขมีความสุขทุกกายใจตลอดปีและตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
เด็กดี เด็กเรียนดี เด็กมีความสุข เด็กดี เด็กเรียนดี เด็กมีความสุข